สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับกระผมคำผางพุกทับทิมอีกครั้งนะครับนี่คือรายการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน นะครับ นำเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังแล้วก็ เป็นช่องทางนะครับในการที่จะทำให้คุณผู้ฟังนั้น เข้าใจในระบบภูมิคุ้มกันของเราเองนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันเป็นระบบที่คอยปกป้องเราจากเชื้อโรค นะครับเราจะเจ็บเราจะป่วยหรือว่าเราจะสบายดีไม่มีโรคมาเบียดเบียนก็ล้วนแต่ มาจากเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเวลาบางครั้งนะครับเราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเราก็ยังสามารถที่จะ ฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของเราเพื่อให้เราหายจากโรคได้ง่ายนะครับและก็รวมไปถึงเวลาเราเจ็บป่วยไม่สบาย หนักๆนะครับไปหาหมอหมอให้ยานะครับ การทานยาอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่ใช่คำตอบว่า มันจะหายนะครับเราเองนะครับจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพของเราด้วย นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับว่าโรคทุกอย่างนะครับจะหายหรือไม่หาย จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ระบบภูมิคุ้มกันของเรา นะครับยาเป็นเพียงผู้ช่วยนะครับช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นนะครับต้นเหตุของการเจ็บป่วยอยู่ที่ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ผมก็นำเอาสาระดีๆเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันมาพูดมาคุยอยู่เป็นประจำ แล้วก็ทางเลือกทางออกในการดูแลสุขภาพ นั่นก็คือนี่ครับผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะครับรุ่นขวดสีฟ้า อันนี้รุ่นขวดสีน้ำเงินนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus นะครับ อันนี้ก็เป็นทางออกให้นะครับ ในการที่จะดูแลฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของเราถ้าเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ เราก็จะไม่เจ็บป่วยนะครับเช่นเดียวกับที่เราที่ว่าเราได้ฉีดวัคซีน นะครับเด็กๆเราก็คงจะคุ้นเคยกับการฉีดวัคซีนเป็นอย่างดีและถ้าเกิดว่าเราได้รับวัคซีนเราก็ปลอดภัยนะครับในการที่จะไม่เจ็บไม่ป่วยนั่นหมายความว่าการที่เราได้รับวัคซีนนั้นก็คือการที่เรา ฉีดเอาข้อมูลของเชื้อโรคนะครับข้อมูลของเชื้อโรคเข้าไป ให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเรียนรู้และรู้จักกับ ลักษณะ หน้าตาของเชื้อโรคนะครับแล้วระบบภูมิคุ้มกันก็จะเกิดเกราะนะครับสร้างเกราะในการที่จะป้องกันเชื้อโรคตัวนั้นนะครับไม่ให้เราเจ็บป่วย นะครับอันนั้นในส่วนของวัคซีนนะครับส่วนโดยธรรมชาติแล้วนะครับถ้าเกิดว่า เราเองเจ็บป่วยนะครับไปเจอเชื้อโรคที่ไหนยังไงนะครับแล้วเราเจ็บป่วยปรากฏว่าเราก็คือทานยาแล้วก็หายนะครับหรือว่าพักผ่อนแล้วก็หายหรือว่าอยู่ดีๆแล้วก็หายนะครับนั่นคือระบบภูมิคุ้มกันของเราได้รับข้อมูลของเชื้อโรคแล้วนะครับผ่านการเจ็บป่วยเองนะครับ การที่เราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็พัฒนาร่างกายของเราให้แข็งแรง นะครับข้อมูลของเชื้อโรคเหล่านั้นก็จะอยู่ใน Memory Cell เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของเรารอที่จะนำเอามาใช้ใหม่นะครับถ้าหากว่าเชื้อตัวเดิมนั้นกลับเข้าสู่ร่างกาย อันนั้นคือ วิธีการในการที่จะได้มาซึ่งข้อมูลของการทำงานที่ถูกต้องข้อมูลของเชื้อโรค นะครับ Transfer Factor คือข้อมูลของเชื้อโรคนะครับที่นำมาพูดนำมาเสนอทุกวันนี้นะครับขอให้เป็นทางออกทางเลือกนะครับดีกว่าที่เราจะไปใช้อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีวิทยาศาสตร์รับรอง นะครับ Transfer Factor เนี่ยมีผลงานการวิจัยรับรองมากกว่า สามพัน ชิ้นนะครับมีอยู่ในหนังสือ พี ดี อาร์ นะครับหรือว่า พี ดี อาร์ ดอท เน็ต คุณก็สามารถที่จะไป search หาได้นะครับ search คำว่า P พี ดี อาร์ บน YouTube บน บน Google นะครับขออภัยบน Google เสร็จแล้วก็พอไปเจอ พี ดี อาร์ ดอท เน็ต เสร็จก็พิมพ์คำว่า Transfer Factor ใน search ของ พี ดี อาร์ นะครับคุณก็จะพบกับ เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอยู่ในหนังสือ พี ดี อาร์ ซึ่งหนังสือ พี ดี อาร์ ก็เป็นหนังสือบรรณานุกรมนะครับรวบรวมเอาอาหารเสริมแล้วก็ยาต่างๆนะครับที่ปลอดภัยแล้วก็มีผลการพิสูจน์วิจัยว่าเชื่อถือได้นะครับลงในบันทึกไว้ในตรงนี้นะครับนั่นก็หมายความว่า ท่านสามารถที่จะซื้อไปกินโดยความมั่นใจได้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของ transfer factor แต่คำว่า transfer factor นั้นนะครับคุณอาจจะยังไม่คุ้นเคยคุณอาจจะยังไม่รู้จัก นะครับ หันซ้ายหันขวานะครับถามคนรอบข้างก็ไม่มีใครรู้จัก transfer factor นะครับวันนี้โอกาสดีครับคุณได้รู้จักกับ transfer factor ซึ่งจริงๆใน คลิปเก่าๆนะครับ เกือบทุกคลิปนะครับในช่องนี้ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันและก็เรื่องของ transfer factor นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันแล้วก็ transfer factor นะครับว่า ทำงานเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ การทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันกับ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในระบบภูมิคุ้มกันเมื่อมีเชื้อโรคนะครับจากข้างนอก เข้ามาสู่ร่างกายของเรานะครับสิ่งแรกที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราจะต้องทำนั่นก็คือทำการเรียนรู้นะครับดูซิว่าเชื้อชนิดนี้มันเป็นเชื้อชนิดไหนเชื้อแบบไหน แล้วก็จะฆ่ายังไงต้นตระกูลมาจากไหน นะครับ ตัวนี้ ช่วงนี้นะครับจะเป็นบทบาทของ Memory Cell นะครับก็จะไปค้นแหละเหมือนกับว่า เราไม่รู้ว่าเชื้อตัวนี้มาจากไหนเทือกเขาเรากอมาจากตรงไหนนะครับ ก็จะเข้าไปในห้องสมุดแหละนะครับแล้วก็ค้นคว้าเรียนรู้นะครับว่า วิธีการจัดการแล้วก็วิธีการ <coughs> ฆ่ามันเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับนั่นก็คือการเรียนรู้นะครับเรียนรู้จาก Memory Cell นะครับในช่วงเวลาที่การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอยู่นี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานั่นก็คือการเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วย คือถ้าเกิดว่า Memory Cell นะครับ มีอยู่แล้วนะครับมันก็สามารถที่จะพุ่งปรูดไปนะครับแล้วก็ทำลายทิ้งนะครับฆ่าเชื้อตัวนั้นทิ้งก่อนที่มันจะทำให้เราเกิดโรค นะครับก่อนที่เราจะป่วยว่างั้นเถอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่รู้นะครับหน้าตามันอาจจะผิดแผกไปจากกว่าเดิมนะครับเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการกลายพันธุ์ออกมานะครับ ซึ่งช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกัน เข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับว่าเชื้อชนิดนี้มันมี เทือกเขาเหล่ากอมาจากไหนนะครับ แล้วก็จะมีการ ปรับปรุงพัฒนาอาวุธ นะครับในการที่จะต่อสู้กับเชื้อเหล่านี้ นะครับยิ่งเรา ยิ่งมีข้อมูลน้อยนะครับ ถ้ายิ่งใช้เวลาในการศึกษาในการทำความเข้าใจกับเชื้อตัวนี้นะครับยิ่งนานเท่าไหร่ ความเจ็บป่วยของเราก็จะยิ่งนานตามไปด้วยนะครับ การให้ยาการรักษาพยาบาล เอ่อเป็นการทำให้ร่างกายของเรานั้นนะครับลดการทรมานแล้วก็เสร็จแล้วก็ช่วยให้ร่างกายของเรานั้นไม่ทุกข์ทรมานกับอาการที่เกิดจาก การปฏิบัติการของภูมิคุ้มกันนะครับการไข้นะครับอาการไข้ก็เป็นผลผลิตของภูมิคุ้มกันนะครับในขณะที่ภูมิคุ้มกันยังไม่รู้ว่าจะจัดการกับเชื้อโรคตัวนี้ได้ยังไงนะครับระบบภูมิคุ้มกันมันก็จะสร้างภาวะอุณหภูมิที่ไม่เหมาะในการที่จะ เชื้อโรคนะครับ เป็นการสร้างสถานการณ์เป็นการสร้างบรรยากาศที่ไม่ให้เชื้อโรคนั้นเหมาะแก่การขยายพันธุ์หรือว่าไม่เหมาะแก่การเพิ่มจำนวนนะครับเราถึงเกิดอาการไข้อุณหภูมิเราก็ถึงได้สูงขึ้นนะครับอันนี้เป็น ปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันที่ทำขึ้นเพื่อชะลอนะครับในการที่จะทำให้ร่างกายทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันนั้นสามารถที่จะเข้าใจว่าเชื้อตัวนี้มันเป็นเชื้อชนิดไหน นะครับ จนเมื่อเข้าใจรู้แน่ชัดแล้วนะครับว่าเชื้อตัวนี้เป็นเชื้อ แบบไหนนะครับต่อไปก็คือเรื่องของการต่อสู้นะครับหรือว่าการเพิ่มจำนวนขึ้นของเซลล์ภูมิคุ้มกันเมื่อ ระบบภูมิคุ้มกันรู้แล้วว่าเชื้อตัวนี้เป็นเชื้อชนิดไหนนะครับ มันก็จะส่งข้อมูลไปให้กับ T cell นะครับ T cell ก็จะกระจายข่าวแหละนะครับว่าเชื้อตัวนี้นี้เป็นเชื้อชนิดไหนแล้วก็จะสู้ยังไงนะครับแล้วก็จะส่ง สารสำคัญในการสื่อสารในหรือเราจะเรียกว่าเป็นภาษา นะครับภาษาของภูมิคุ้มกันนะครับเพื่อที่จะไปเรียกระดม พล ใน เซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดอื่นๆให้มาร่วมแล้วก็มาร่วมสงครามนะครับในการที่จะสู้กับเชื้อโรคชนิดนั้นนะครับนอกจากไซโตไคน์ที่เกิดขึ้นในช่วงของการที่จะบูสต์นะครับหรือว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของแอนติบอดีนะครับเมื่อโดย B cell นะครับเมื่อได้รับ ข้อมูลจาก T cell ได้รับไซโตไคน์นะครับก็จะ ปรับสภาพหรือว่านำเอาข้อมูลตรงนั้นมาประดิษฐ์นะครับกลายมาเป็นแอนติบอดีเพื่อที่จะยกระดมพลนะครับไปลุยกับเชื้อโรคนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ Killer Cell ไม่ว่าจะเป็น T Killer Cell เองนะครับของตัวของ T cell เองที่กระตุ้นกันเองแล้วก็กลายเป็น T Killer Cell นะครับเพื่อที่จะไปกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อต่างๆหรือว่าเซลล์ที่เป็นมะเร็ง นะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ Natural Killer Cell หรือว่า เอ็น เค Cell นะครับตัวนี้ก็จะมีการ เรียกระดมพลในการที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะครับ มีความสามารถในการที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคได้ นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเรียนรู้ข้อที่สองก็คือยุทธการของการสู้ นะครับ นี่เองเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราหายจากโรคได้ก็เพราะเมื่อก็เพราะว่า เซลล์ภูมิคุ้มกันของเรารู้แน่ชัดแล้วว่า มันคือเชื้อชนิดไหนแล้วก็จะฆ่ายังไงแล้วก็จะต้องใช้ สภาพกำลังอะไรอีกนะครับในการที่จะต่อสู้นอกจาก ไซโตไคน์แอนติบอดีนะครับ killer cell แล้วก็ยังมีพวก macrophage นะครับ เซลล์ของการกลืนกินนะครับที่จะมาช่วย กัน ต่อสู้นะครับ สู้รบกับสงครามที่เกิดขึ้นกับเชื้อโรคนะครับ อันนี้คือในส่วนที่อยากจะให้เข้าใจว่าในช่วงที่เราเจ็บป่วยนั้นนะครับคือช่วงเวลาที่ร่างกายเราทำความรู้จักกับเชื้อโรคนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลป้อนให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราได้มันก็จะไม่ทำให้เราเกิดโรคหรือว่าถ้าเกิดมันก็เกิดในระยะสั้น นะครับก็คือเรียนรู้ไม่เท่าไหร่เองนะนะครับก็รู้เลยว่าเชื้อตัวนี้เป็นเชื้อชนิดไหนนะครับจากที่ว่า ปกติแล้วจะ หายป่วยใน สองถึงสาม อาทิตย์นะครับก็จะหายป่วยอาจจะหายป่วยภายในวันสองวัน นะครับนั่นก็คือการพัฒนาการของเซลล์ภูมิคุ้มกันนั้นพัฒนาการได้ดีเพราะว่ามีข้อมูลของเชื้อโรคหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันนั้นเรียนรู้กับเชื้อโรคชนิดนั้นได้เร็วนะครับยิ่งเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งที่จะหายจากการป่วยได้เร็ว หรือไม่เป็นโรคเลยนะครับ อันนั้นคือในส่วนของการเรียนรู้นะครับแล้วส่วนที่สามที่เกิดขึ้นใน เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันก็คือ การสมดุลนะครับ การสมดุลสมดุลนี่ก็คือการหยุดนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับคือไม่ออกมาแล้ว นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ Suppressor T cell หรือว่า Regulatory T cell ตัวนี้นะครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ไม่มีเชื้อโรคนะครับไม่มีเชื้อโรคเกิดขึ้นในร่างกายแล้วร่างกายของเรานั้น ปราศจากเชื้อโรคแล้วนะครับ T regulatory T cell นะครับก็จะออกมานะครับก็จะกลายสภาพ T cell ก็จะทำหน้าที่เป็น suppressor T cell ในการที่จะสั่งหยุดนะครับกับเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น T killer cell หรือว่า natural killer cell นะครับให้หยุดนะครับรวมไปถึง B cell นะครับหยุดที่จะสร้างแอนติบอดีออกมานะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันหมดแล้ว นะครับ อันนี้คือสามส่วนนะครับในการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานอยู่ แล้วก็ transfer factor นะครับคือให้ทั้งสามอย่างนี้แก่เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน คือถ้าเราบริโภคไปในขณะที่เราไม่เจ็บป่วยไม่มีเชื้อโรคเลยนะครับ transfer factor จะไปเพิ่ม memory cell นั่นก็หมายความว่าก็เหมือนกับว่าเราได้รับวัคซีน เพราะว่าข้อมูล transfer factor นี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับมันไม่ได้ล่องลอยไปไหนนะครับมันจะตรงเข้าหาเม็ดเลือดขาวเลยแล้วก็ฝังตัวเข้าเม็ดเลือดขาวฝังตัวเข้าเม็ดเลือดขาวตัวไหนที่ได้รับการฝังนะครับได้รับการฝัง transfer factor เข้าไปเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีโรคมันก็จะกลายเป็น memory cell ทำหน้าที่เป็นเซลล์ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบต่อไปนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตลอดชีพนะครับบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ตลอดชีพมันก็อยู่ตามอายุของเม็ดเลือดขาวนะครับเม็ดเลือดขาวบางตัวมีอายุสามเดือนมัน ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ก็จะไปพร้อมกับสามเดือนที่ เม็ดเลือดขาวตัวนั้นมีชีวิตเม็ดเลือดขาวบางชนิดมีอายุหกเดือน ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ที่อยู่ในเซลล์ภูมิเซลล์ภูมิคุ้มกันที่มีอายุถึงหกเดือนนั้นมันก็จะอยู่ที่หกเดือนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อใดก็แล้วแต่นะครับที่ระบบภูมิที่เซลล์ภูมิคุ้มกันนะสลายหรือว่าตายไปภูมิคุ้มกันก็เอ่อ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ก็จะตามไปด้วย นะครับดังนั้นนะครับมี ลูกค้านะครับแล้วก็มีผู้บริโภคบางท่านถามว่าเอ๊ะทานตัวนี้แล้ว หยุดทานได้ไหม นะครับ หยุดได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่สารเคมีมันไม่ใช่ ยาเคมีมันไม่มีผลต่ออวัยวะ นะครับมันมีผลเฉพาะเม็ดเลือดขาวเท่านั้นเองและถ้าเม็ดเลือดขาวตายมันก็สลายตายไปนะครับมันไม่ได้มีผลไม่ได้มีพิษในการสะสมอะไรนะครับอยากหยุดก็หยุดได้เลยแต่เพียงจะให้ได้ทราบว่านะครับ <coughs> โรคนะครับโรคหลายชนิดนะครับที่เกิดจากภูมิคุ้มกันไวนั้นนะครับมันเกิดจากเลือดนะครับเกิดจากเลือดของเรา อาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม นะครับ อาจจะเป็นในส่วนในส่วนของ วิถีชีวิตของเรานะครับทำให้เกิดการ เกิดอาการ ภูมิแพ้หรือว่าแพ้ภูมิตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นไปได้นะครับที่เมื่อคุณรับประทานผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปแล้วนะครับเมื่อมันหายจากโรคนะครับหายนี่หมายความว่าอาการมันไม่ขึ้นแต่มันไม่ใช่ว่า มันจะหายไปเลยนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่า โรคเกี่ยวกับออโตอิมมูนโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้นั้นมันเกิดมาจากเลือดนะครับ เลือดตัวนี้นะครับได้รับ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เข้าไป แล้วสลายไป พอสลายไป เกิดขึ้นมาใหม่นะครับมันก็ต้องการ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ใหม่ นะครับ หรือว่าจะว่าไปแล้วนี่ก็เหมือนชุดเกราะเลยก็ว่าได้อะ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เหมือนชุดเกราะเลยนะครับ พอระบบภูมิคุ้มกันเกิดมาเนี่ยมันก็แค่ตัวล่อนจ้อนนะครับเป็นแค่ตัวล่อนจ้อนไม่มีเสื้อผ้าไม่มีเกราะอะไรเลย นะครับเราจะต้อง เติมเกราะนะครับใส่เสื้อผ้าเกราะให้กับเซลล์ภูมิคุ้มกันนะครับมันถึงจะแข็งแกร่งมันถึงจะ สู้มันถึงจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นสู้กับโรคได้ นะครับ ถามว่าหยุดกินได้ไหมก็หยุดกินได้นะครับไม่มีผลข้างเคียงอะไร นะครับแต่เพียงแต่ว่าให้เข้าใจว่า โรคที่เกี่ยวกับโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ มันเป็นโรคที่ เกิดจากเลือดนะครับ ถามว่ารักษาหายไหม นะครับ ถามว่ารักษาหายไหมถ้าถ้าบอกว่า มันไม่เกิดมันไม่เกิดขึ้นมามันไม่แสดงอาการขึ้นมานั่นแสดงว่าหายถ้าเข้าใจอย่างนั้นมันก็หายนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่ามันหายไปเลยตลอดชีวิตไหมมันไม่หายไปเลยตลอดชีวิตเพราะมันมาจากเลือด นะครับพอเลือดถูกการควบคุมนะครับมันก็ไม่มีอาการ นะครับเหมือนกับอย่างที่เราได้รับยาหมอนั่นก็คือพวกยาสเตียรอยด์ในการที่จะไปกดภูมิคุ้มกันนะครับ พอกินเข้าไป ยี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงอาการเฮ้ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับมันก็ดีจริงนะครับเพราะว่ามันไปกดภูมิคุ้มกันไว้นะครับพอกินไปได้ไม่นานนะครับ เอ่อ อาจจะ เท่านั้นเท่านี้วันนะครับท่านที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือแพ้ภูมิตัวเองจะรู้ดีนะครับว่ากินยานะครับแล้วมันก็ไม่หายนะครับกินแล้วมันก็เป็นๆให้หายหมายความว่าพอหมดฤทธิ์ยามันก็ขึ้นมาใหม่ นะครับนั่นก็หมายความว่า ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะ่ะมีเกิดมีตายไอ้ตัวที่เกิดมาใหม่มันก็มาพร้อมกับโรค นะครับแล้วก็ การรับประทาน ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อยู่เป็นประจำนะครับมันก็เหมือนกับการถ่าย ถ่ายเลือดนะครับหรือว่าถ่ายข้อมูลของเชื้อโรคนะครับที่มีอยู่ใน ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นี้เข้าไปสู่เซลล์ของภูมิคุ้มกันเซลล์ภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมันมีข้อมูลของเชื้อโรคนะครับข้อมูลของเชื้อโรคที่ง่ายที่สุดนะครับที่อยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักนั่นก็คือ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นี่เองเป็นข้อมูลง่ายๆที่รับมาจากแหล่งอื่นนะครับ สังเกตไหมว่าระบบภูมิคุ้มกันของคนเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่พอเข้าใจในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันบ้างนะครับจะรู้ว่าภูมิคุ้มกันน่ะ บางคนนะครับมาจากครอบครัวที่เป็นมะเร็ง นะครับมาจากครอบครัวที่เป็นมะเร็งแล้วก็มักจะถ่ายทอดกันเป็นทอดๆนะครับจาก พ่อสู่ลูกจากลูกสู่หลานนะครับไปกันเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่าพันธุกรรมที่เป็นมะเร็งก็มักจะเป็นมะเร็งตามกันนะครับนั่นมันเป็นส่วนของการสืบทอดทางกรรมพันธุ์ นะครับ แต่ว่าการเสริมนะครับการเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นการเปลี่ยนนะเปลี่ยนเอาภูมิคุ้มกันเปลี่ยนเอาความคิดเดิมๆของภูมิคุ้มกันเปลี่ยนเอาข้อมูลการจดจำผิดๆของภูมิคุ้มกันที่เป็นมาแต่กำเนิดนะครับโดยเติมข้อมูลใหม่นะครับใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปในภูมิคุ้มกันนะครับก็จะทำให้ คนคนนั้นนะครับมีสุขภาพนะครับมีสุขภาพมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเหมือนคนปกติ นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ แนะนำท่านนะครับให้รู้จักเกี่ยวกับการทำงานของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะครับว่ามันทำงานประสานงานกันยังไงนะครับภูมิคุ้มกันทำงานนะครับสามอย่างด้วยกันนะครับเรียนรู้นะครับแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ ยุติ นะครับเพราะถ้าไม่ยุตินะครับเป็นเรื่องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เกิดการติดเชื้อขึ้นมานะครับแล้ว T cell สามารถผลิตไซโตไคน์ได้ แล้วไซโตไคน์ก็ไปกระตุ้น B cell ไปกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆให้ออกมาทำงานนะครับ เสร็จแล้ว ไอตัว balance นะครับ หรือว่าตัวหยุดเนี่ยไม่ทำเกิดไม่ทำงานนะครับ เกิดไม่ทำงานขึ้นมา หรือว่าก็คือข้อมูลมันหมดแล้วนะครับพอข้อมูลมันหมดเนี่ย ร่างกายไม่สามารถที่จะหยุดภูมิคุ้มกันได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นโรค autoimmune นั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายนี่ถือว่าสำคัญในส่วนของผู้ที่ มีภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ หรือว่าทำงานผิดพลาดนะครับ การใช้ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เนี่ย เป็นการเพิ่ม Memory Cell ให้กับภูมิคุ้มกัน แล้วก็เป็นตัวสร้างเป็นตัวที่จะสร้าง Suppressor T cell หรือว่า Regular T cell เพื่อหยุดยั้งนะครับ หยุดยั้งการทำงานที่มากเกินไปให้ระบบภูมิคุ้มกันกลับอยู่กลับเข้ามาสู่ระดับสมดุลต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ แล้วก็พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน และก็ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ